คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ FC แฟนช่อง YouTube และเพจ Facebook มนตการคนเดิมนะคะ ค่ะท่านผู้ชมเมื่อนี้เนาะค่ะแอดเดินทางมาตามตัวเลขแนวทางนะคะ แม่เน่าเนาะค่ะขวัญใจคนจนนะคะ ตัวเลขของแม่เน่านะคะท่านผู้ชมเพิ่นกะให้ถูกมาหลายงวดติดแล้วเนาะค่ะแล้วคุณแม่เพิ่นกะแบ่งปันแนวทางให้กับ FC นะคะขวัญใจคนจนเนาะจ้ะสมมติขวัญใจคนจนของเพิ่นได้มาแล้วค่ะเนี่ยเพิ่นกำลังเบิ่งกันนะคะ
บอกตัวโทรโทรมา
ไปเบิ่งน้กันเนาะค่ะท่านผู้ชมว่า
อันเก่าหาคือเก่านี่แล้วเถือกก็เถือกสองเด็ก
เมื่อนี้ขวัญใจคนจน แม่เน่าเพิ่นจะ
โอ้ยไปกินของข้ายำเด้อเป็นไงนะโอ้ยไปใช้ที่ยำได้เลย
มักตัวใดนะคะ อ๋อนี่ได้สมุดมาแล้วเนาะค่ะ
แล้วอันข่อยบอกแล้วว่าหาหาสองเกียรติแม่นบ่แล้วก็ตัดซื้อเนาะแล้วก็ถือตัว
ค่ะ
แล้วก็ซื้อหาหากะเกียรติหันกันอืมหาสองตัวแล้วว่า
อืมงวดนี้คือตัวนี้เนาะแม่เนาะ
นี่หวดนี่มาขึ้นขอมานี่
ล่าสุดนะคะท่านผู้ชมงวดนี้คือตัวนี้
อ๋ออันอันอันนี้เล็บ
อันหวดเก้านี่
อันนี้งวดก่อน
หวดมังหันนี่นี่นี่
อันนี้
เราก็ได้ถือกนี่
งวดวันที่หนึ่งฟังนั่นจะเป็นงวดวันที่
มือนี้ มือแรงมือเอื้อนวันที่นี่เดือนนี้
สิบหก นะจ๊ะ
แสดงว่าปู่พ่อใหญ่เมืองอุบลถือกับยายเนาะยายบอกถือ
นี่เลยโทรมาขอโอ๊ยมาขอมาอีหยังดอกเขาว่าโทษตัวถือกแดกดีใจพะนามว่าเราไปไง
ถือสองเด้งเลยบ่ครับ
ถือกจ้องเด้งแล้วนะเถอะเนาะตัวละห้าสิบบาท
โอ้ดีใจกับปู่เมืองอุบลเด้อครับเด้อ
โอ้ดีใจน้ำเพลินเนาะค่ะ
ก็ว่า เออ
ใจน้ำปูเด้ออ้าว
เราโทรมาหรือมันขึ้นเราก็โทรมา
อันมื้อนี้ที่ได้ไปอันนั้นจะบอกแม่ F F C มาแต่อันอีหยังอุดรได้นี่
แอดมิน FC เพิ่นไหนมาตาม
นะคะ
เลข แม่เนาเนาะค่ะ
เอา อันนี้ก็น้ำใจเล็กๆน้อยๆ
กับพ่อเฮง
FC ถึกเนาะเอาคุณพ่อคะคุณแม่คะ
เอ้าว่าได้เอางากเลยเฮ้ย
ฮะ
ฮอดที่ที่เลขกันมาแรกนี่เดียว
อ่ะ
ลูกหัวบอกโฮงหาแปดโทโทควายตู้นี่
คุณพ่อคุณพ่อรับก็ได้ค่ะ
รับ
โอ้ อันผู้ถากรับ
ไม่ยินบ่
ผู้ถากเหล็กรับ
ครับ
ข่อยจมแล้วโอ้ยถึงยังกับบ่ถือข่อยได้ลงไปข่อยมึงหาแปดโตทอสั่งทอเสียนยกอกบอกฮงเจ้าโอ้บอกฮงหน่วยนั่นหน่วยอยู่ทางใต้บอก
ครับ งวดไม่บ่ครับนี่
ว่านเมื่อวาน
เมื่อวานนี่บ่ครับ
ว่านเมื่อวาน
ที่ถือ
โต
คือว่า
ไม่มาเลขมือแรกดีแล้ว
บ่ โตซ้ำควายตู้ที่แม่ว่า
คือว่า
นางเอ้ย หางก็เป็นหางสิเนาะสูเด็กแปดมันก็อยู่เทิง
ครับ
พอยังแล้วทายไว้
บ่แม่
แม่
ตัว
เดี๋ยว
สิซื้อมาแรงนี่หมายถึง
คอยที่ซื้อน้ำอีเหลี่ยมเลขเหล้าน้ำมันน่ะเดี๋ยวซื้อแม่เราไป้โลดเดียวก็มันมา
โอ
คือ
ขายข่อยตายข่อยสองเด้งหาสามสามหามันบ่มา
ครับ
มันยากน้ำหลานมัน
ค่ะแม่
ครับ
เมื่อข่อยก็ซื้อน้ำมันก็ถือว่าได้เก็บสอง
เจ็ดสองซื้อเอารถซื้อว่ะติ
ไอ้เนื้อถือสิบบาท
บ่แม่
เอาเอาผู้ใดได้เห็นได้ฟังแล้วเล่ามือนี่เนาะค่ะจัดเลย
ข่อยซื้อไปซื้อๆยังไม่ทราบข่อยก็ซื้อไปซื้อๆได้บัดนี้
ครับ
ตัวใดก็แม่
คนหมาน
ฮะ
ตัวใดก็จะเล่าที่แม่ว่าสิซื้อมา
ข่อยสิซื้อเหล้าซื้อๆนี่ข่อยสิซื้อเหล้าแม่นว่าหวย
ตัวนี้มื้อนี้อีแม่มักตัวใด
โตซ้ำค่อยตู่ตัวได้ก่อนเมื่อกี้
หาแปดแปด
ห้าแปด
หาอยู่ทั้งใต้แปดอยู่ทั้งเทิงเนาะไปมั่งแม่ไปทายเอาดู
ครับ ก็ให้กลับไปเนาะครับเนาะ
อยู่ต้นจานบ่แม่
บ่อยู่บักคง
แปดห้าห้าแปด
โอ้ยอยู่บักฮุง
ฟังไงบ่ยังขอยเมียนน้ำข่อยมั่งอ้าข่อยไปซอกเขาค่อยโอ้ยข่อยไปซ่องมึงมาดพ่อใหญ่เจ้ามาเมืองเล็กเจ้าอยากรวยมาเมืองท่านเนี่ยอยู่
หน่วยใดอีกแล้วเโอ้บาท
แต่ว่า
ไสเจ้านี่มันว่า
เดี๋ยวถ่ายไว้อยู่วะ
คอยดึงมันไปเมือง
เดี๋ยวถ่ายรูปไว้อยู่
อยากรวยว่าเจต่างมาแรง
อยากรวย
เอาลงทุนนำคุณแม่เนาะแม่เนาะ
ข่อยสิซื้อร่องมึงตักก็ว่าบ่จักข่อยสิซื้อเด้อข่อยสิซื้อน้ำมีเหลี่ยมข่อยสิซื้อสวนหาน้ำมันน้ำนี่ข่อยแก้ไป ข่อยสิซื้อหาแปดน้ำมีเหลี่ยม
อืม โอ้ยมันนี่แม่สิเสียงตัวนี้พร้อม
แต่ว่าเขาไปทายข่อยบักไรข่อยข่อยบ่บอกเขาเด้เขาหนีมากว่าเขาบ้านเบิดมึงก็น่าข่อยคำยำมึงข่อย
บ้านเขาไปอยู่บ้าน
ผู้ใดไป
ไปมึง
ไปเบิ่งผู้เดียวบ่ครับ
ว่าเขาอีเล่เขาอีเหลี่ยมอย่ามาทายกูได้ข่อยว่า
บ่
เขาไปขอเล่า
มาทายกูยังอีเขียวอยู่นี่
ไว้ให้เขาทายแหน่คนดังก็ได้
ข่อยให้เขา
คนดังให้เขาทายแหน่แม่ก็ได้
บ่ทายแม่มันทายอย่ามาทายกูลงไปโลดแต่ว่าอย่ามาทายเอากู
ยาย ยายไปเอาคนเดียวเลยบ่ครับ
ให้เขาไปโอ้จะดีว่า
ข่อยสิเมีย ให้อยู่แต่ว่าก็บ่ให้มันทายข่อย
เนาะ โอ้โอ้ใหายอยู่ใหายอยู่ใจอันนั้นเนาะพี่น้องเนาะอีแม่เพิ่นก็แบ่งปันทุกคนนะคะท่านผู้ชมค่ะ
ไว้ แม่งอยู่ บัดนี้ ก็น่าข่อยสิเข้าบ้านเนาะเมืองพวกบักคุงกันระยะท้องไว้จะได้กินบ่บัดนี้จะได้จังตัวบักไง
ตัวใดก็แม่เว้าไม่ดู
หาแปดเด็กหาอยู่เคียงเคียงมันมันก็อยู่หันละเลยเท่าเฮงเราทายเอาอยู่
อันปิดแล้วไปบ่ฮุงไว้นั่น
ปิดจังไรเนาะหังตะเมืองเนาะ
หอยค่ะเจตังเด้อไปปิดก่อนเจตัง
แล้วนี่เราให้เราเฮ็ดไรเราก็ไปทายเอาตัว
เครื่อง เครื่องวันนั่นเนาะแม่ว่าแม่แม่คือเลขหนึ่งเจ็ดงามงามนะแม่หนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดงวดนั่น
มาหัน สอง หาสองเจ็ดกับบักใหญ่อยู่บักฮุงเนาะทำ
โอ้
ครับ
ค่ะ
งามงามเนาะครับเนาะ
สองงวดติดเลย
ว่า
อืม
แม่
งาม
หาสองเจ็ด
หมุนไปหมุนมามันอยากต่ำบ่ตีเด็ดปูเลย
เออ บ่เมื่อวานเมื่อวานบ่มีคนเด้เขาอีเน่ก็ไปขอเออเอาอะไรอีลาไปเมืองเอาลวกกูก็ว่าคันกูจักกูมาที่ทุกปานนี้ข่อยก็ว่าเนาะ
อ่าอ่า
โอ้ยน่าบอกข่อยเนี่ยไปซื้อเอารถเดี๋ยวมาโถกูไรเนี่ยกูยังเป็นประสาทข่อยว่า อันคันกูฮู้จักกูมาปลูกผักแม่มึงบอกข่อยว่า
ค่ะ
แม่ป้าอันอ้อน่าว่าซั่นมาเอาให้ข่อยเนี่ยไปเห็นเด้ไปเห็นเจ็ดหาเจ็ดหาหนึ่งโอ้ยข่อยสิว่าจะซื้อเลขดอกมาว่าอะไร
ค่ะ
มันก็เอาอิหยังไปแล้ววะมันก็ไปเฮ็ดอยู่เอาอยู่พุ่นแดะเอาอยู่กกกล้วยกูบ่ขึ้นไปเด้อกูฆ่าหดผักเอาอยู่ไสก็ได้
อันนี้
ต้น
ข่อยว่า
ต้นกล้วย
กล้วยอยู่พุ่นบ่อยู่สวนเฮาพุ่นบ่
เออเขาก็เห็นหมดทุกคนนะมันก็
เออต้นกล้วยต้นกล้วย
อ๋อต้นต้นใดล่ะเพิ่นเห็นอยู่ต้นกล้วย
เห็น อยู่หม่องเขาเคยเอาอะ
โอ้ปูกล้วยให้โชคอีกแล้วเนาะ
ฮะ
อยู่หม่องเขาเคยเอาอะ
เพิ่นเห็นตัวใดต้นกล้วย
มันก็ว่า
จำเลย
ต้น
หาแต่นอนมันมาหาเก็ด
ต้นกล้วยบ่แม่
เอออีเล่มันเห็นมันสิมาเถอะมาแรงเนี่ยมันสิซื้อมันว่ากูว่ากูบอกถึก
อ๋อ
หาเจ็ดอันหนึ่ง
บ่ซื้อ กูว่า
อยู่ต้นกล้วยเห็นห้าเจ็ดห้าหนึ่ง
มึงขอยบอกอีเล่มึงอยากรวยซื้อเอาเก็บสองมึงสิไปซื้อโคตรแมงตัวใดซื้อตัวเดียวนี่เพิ่นบ่ซื้อตัวบ่ออกเราห้องท้องบ้านท้องเมี่ยงอยู่เท่าน้อยว่าห้องบ่จันว่าบ่ซื้อ
ค่ะ ค่ะ เลขต้นกล้วยห้าเจ็ดห้าหนึ่งตีแม่
มันว่าฉันตัวมึงมันมึงมึงเอารถเด้อกูบ่มึงตากูบ่นี่เฮ็ดเอารถมื้อนี่กูบ่มีอารมณ์กูมีไอ้ข่อยว่าให้มัน
ค่ะ อ่ะ สรุปอันนี้เป็น
บางคนก็ไปซ่วงมันความมันอยู่ดอกว่า
ค่ะ อันนี้เป็นเลขเป็น
ใบใบ
โอ้งวดที่สามเนี่ยเนี่ยถาเบิ่นให้เนาะครับเนาะ
เลขอัน ขวัญใจคนจนเนาะอันนี้เนาะ
อันนี้ใบเก้าหูเลย
เลขมะละกอห้าแปดแปดห้า
อ๋อคุเจียคุเจียอันคันเป็นฤาษีอุ้มอันนี้จังซี่ตะกี้เบิ่งนะก็แม่นคือกันเด้เนาะพ่อ
มันอุ้มแม่นตัวนี้อุ้มหนึ่งอุ้มหก
ม
กลุ่มหนึ่งกับ
นี่เขาเฮ็ดให้เห็นบ่นี่
อืมอันนี้คือจับคู่แล้วเนาะจ้ะ
งวดใดนี่แม่
เห็นบ่เขาให้กลับก็หวดนี่นะคือเมื่อวานเหยียบมันบ่ได้
งวด งวดงวด งวดวันที่สิบหกอ่ะ
นี่เด้หกหนึ่ง
อืม
ค่ะ
วันที่สิบหกลงกันนะ
สิบหกก็กลับให้พร้อมเห็นบ่นั่น
โอ้กำให้พ่อ
เขาเฮ็ดให้พร้อม
มันมันวันที่สิบหกวะ
แม่นจ้ะ
เหมือนมันก็แม่นตัวเนาะ
อ๋อ อันนี้คืองวดล่าสุดเด้อพี่น้องที่ให้เบิ้งนะคะพิจารณาไว้นะคะ
อย่าพอได้ตัว
โอ้ยคัก
ซื้อมาเมื่อวานนี่
ข้อยอยากหัวหลวงปู่เนาะ
โอ้ย เกือบบ่ได้ดีใจเด้พี่น้อง
มันเจ้าเขียนให้หยังแม่นแม่เงเน่าสองอันหาสองเจ็ดเป็นหยังยังบ่ตัดซื้อล่ะ
ค่ะ
มันก็มีหาก็ซื้อเอาหาเกียรแล้วก็เอาเอาหาอยุบไปชอบไปใส่น้ำเกียรตัวก็หาหาก็ตัวกับ
ค่ะ
หาสองตัวแล้ววะคือหัวดีแต่ว่ายหัวดีตัวคนมักเบกเนาะพระอาจารย์พันว่า
ค่ะ
คณิตศาสตร์นะครับนี่
ข่อยหัวเว้ยกันมาแรกเอาให้พวกขาคือว่าอันว่าอย่าไปเว้ามันบ่เขาพันว่า อันเขาน้ำมันเลขเก้านั่นล่ะอย่ามาเว้าเรื่องเนี่ยเอามาเอามาเขียนให้แน่มันเมื่อคืนนี่ก็ได้เฮ็ดให้
อืมเอาตัวนี้แม่นบ่แม่
โทรมา เออเราโทรมาเอาหน้ามองเก้าเด้อ
ใช้ลานาได้เอามาโซ่อีกรอบก็ดู
เอ้ยพี่ของเราเราก็เอาอยู่
นาได้เอามาโซ่ที่บอกเพิ่นไปนะ
มีตัวหยังเนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะจดไว้
นี่เด้ท่านที่วงกลมไว้ให้เราบ่นี่เด้
อ๋อเอาตัววงกลมเนี่ยบอกครับ
หน้าเต็งหนึ่งหน้าเต็งหนึ่ง
หน้าแต่งหนึ่งเราบอกหน้าแต่งหนึ่งเด้อแม่เนาเด้อนั่นนี่
จ้ะ
เลขศูนย์เลขสอง
พอยก็เขียนห้ากว้างเขาก็บอกเราเห็นบ่เราก็ได้ถือ มันหาหลายเด้อว่า
จ้า
หาเก็ดมันก็เข้ากัน
ศูนย์กับสอง
อันมันก็หาสองเก็ดแต่ว่าก็ซึ่งหาหากับหาช่องตัวนะว่า
เอาตัววงกลมไว้บอกครับ
คือปึงคือปองแถวก็ว่าว้ายคนมักได้มันก็ปองตัวมันมันว่ามันก็
ผู้ใด
หัวอากอากเลย
ผู้ใดมักเลขคือปองมันบ่
เอาศูนย์หากับหาศูนย์เก่ามาครับ เน้นๆเพิ่น
เออข่อยเฮ็ดให้เพิ่นนี่เพิ่นว่าหาจำตัวให้แน่แม่เน่าสวนหาก็ได้เฮ็ดให้เพิ่นนี่เด้
อ๋อครับ อ๋อคุณยายจับใหายศูนย์ห้ากับห้าศูนย์เก้า
เอามาซื้อ
เออเขียนให้เรา
นะครับเนาะ
เอาเดี๋ยวนี้ออกจังหน่อยอืม
อันนี้คือสถิติงวดที่ผ่านมาเนาะจ้ะ
เออเพิ่นพานี่อันหนึงคือมาเพิ่นถือเพิ่นได้นะคนเขาถือหลายคนคนลางคนก็บ่ก็บ่อันหยังก็เฮ้ย
หลายคนกับว่าครับ
บ่คูณ
ต้องบ่โคตรน้ำแน่เถิดต้องบ่โคตรข้าวเหนียว
หลายคนกับว่าพูด
โอ้บ่คูณ
ค่ะ
ขายอีหยัง
โอ้กินข้าวโพดไก่เขียวก็บ่มีหยัง
คนขายอีหยัง
โทษมาจากทั่วจังหวัดเนาะ
ก็บ่ได้
อืมแม่นพ่อ
ฮะ
นี่นี่
FC ก็ให้มาตามนี่ละพี่น้องขวัญใจคนจนเด้อพี่น้องเด้อนะคะสำหรับ
นั่นแหละ หาหนึ่งแล้วก็หาสองตัวนั้นก็มันก็เข้าของเขาเด้
ภาคเหนือภาคใต้
งวดนี้เด้อพี่น้องอันนี้
โทรมาหมดเออ
งวดนี้มันจะมี
นี่เด้
ถือกอยู่บ่ไม่ไงเน่า
ศูนย์สามศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เก้าสาม
ไม่ไงเน่าถือกเลย
เขาบ่ขายให้ถือโลห้าห้าถือเช้าสามสิบบาทนี่ละเขาบ่ให้
ศูนย์เก้ากับห้าศูนย์เก้า
ไปเสี่ยงโชคเต้าง่อยโยกออกมามีเลขหาหาก็ได้ซื้อ
เออ